ออกมาสู่ธรรมชาติ outdoor บ้างนะคะ ดวงของคุณผู้ที่ผ่านก็มาเห็นคลิปนี้ ในเดือนสิงหาคมนี้ จะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเรื่องใดๆบ้างนะคะ ขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน พี่หมอใช้ศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ พลังงาน random เปิดไพ่ทายดวงคุณให้คุณได้รู้ได้เห็นเลยนะคะ กดแชร์กดใจกดติดตาม มารอรับฟังคำตอบจากไพ่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะนะสิ่งไหนที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ว้าวนะคะอัศวินถ้วย พลังงานความรักนำลิ้วมาเลยนะคะ ใครที่รอคนรักนะคะ หรือว่าความรักไม่ค่อยดีไม่ค่อย happy ending นะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดี ส่วนใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ยิ่งจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่พลังงานความรัก พลังงานมิตรภาพ หรือว่ากัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ไปทางไหนนะคะ ช่วงนี้เดือนสิงหานี้นะคะ คุณจะมีแต่คนรักคนหลงนะคะ เสน่ห์ของคุณแพรวๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานถ้วยค่ะ ว้าวนะคะ พลังงานที่สองนะคะ อื้อหือ เก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วย พลังงานแห่งความอิ่มหนำสำราญนะคะ อ่า หากที่ผ่านมา โอ้โห ไม่ค่อยพอกิน ไม่ค่อยพอใช้เลยนะคะ เดือนสิงหานี้แหละนะ คุณจะมีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ เพราะว่าเก้าถ้วยนะ กินจนจนอิ่มจนแบบไม่รู้จะอิ่มยังไงนะ มันเหลือกินเหลือใช้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบกินนะ enjoy กับการกินมากเกินเนี่ยนะคะ ให้ระวังว่าน้ำหนักจะขึ้นด้วยนะคะ หรือว่านะผู้หญิงบางคนที่รอมานานแล้วอยากมี baby อยากมีน้อง อยากมีลูกนะคะ ยังไม่มีเดือนนี้มีโอกาสสมหวังนะคะ ค่ะ ดวงมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ค่ะ ว้าวนะคะ ไพ่เงินค่ะ แปดเหรียญนะคะ แปดเหรียญหากที่ผ่านมานะคะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากับการทำมาหาเงินหาเท่าไหร่ไม่พอกินไม่พอใช้ เดือนสิงหาคมนี้นะคะ ดวงของคุณจะหาเงินได้เยอะแยะมากมายนะคะ หลักแสนหลักล้านหาได้เลยนะคะ แล้วแต่ที่สุดของแต่ละคนนะ คุณมีฝีมือมีทักษะในการทำมาหาเงินของคุณอยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคนขยัน เพราะฉะนั้นเดือนนี้ลุยนะคะ คุณจะได้รับเงินนะ ค่าตอบแทนในทักษะในฝีมือในการทำงานของคุณหรือว่าธุรกิจของคุณนะคะ จะมีกำไรจะมีกำไรกำไรอย่างนะคะยิ่งยวดอย่างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ว้าว มีการเปลี่ยนแปลงไปที่ทางที่ดีมากเลยทีเดียวนะคะ อ่า นะคะ ไพ่ใบนี้นะ อุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามที่คุณได้พบได้เจอมานะคะ ไม่ว่าจะปัญหาใหญ่ปัญหาน้อย คุณจะสู้ได้หมดเลยนะคะ เดือนนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศในทางที่ดีแบบสุดๆนะคะ ดวงขาขึ้นแล้วนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ น้อมรับพลังงานบวกนี้ไปเลยนะคะ พิมพ์น้อมรับแล้วก็กดแชร์คลิปเพื่อยืนยันว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณ แล้วทุกอย่างจะเกิดกับคุณในเดือนสิงหา